สวัสดีค่ะโค้ชเชมมาแล้วค่ะทุกคน ปรบมือเบาๆนะคะ มีหลายคนถามคำถามเข้ามาว่าโค้ชขาเราจะทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยรักเราคลั่งรักเราติดเราเนี่ยมันจะต้องมีกระบวนการหรือมีเทคนิคยังไงบ้างคะนะคะ อันนี้โค้ชเอ็มเอามาเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่มาแชร์ให้กับทุกคนว่าการที่เราจะทำให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ย หลงเสน่ห์หรือว่าคลั่งรักเราเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้น โดยธรรมชาติ บางครั้งมันก็อาจจะเป็นธรรมชาติ แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างนะคะ มันคือการที่เราอะ คิดขึ้นมาหรือสร้างมันขึ้นมานะคะ มันแทบจะไม่มีอะไรเลยเนาะที่มันจะมาดึงดูดโดยที่เราไม่ได้สร้างให้ตัวเองเป็นอะไรที่มันดึงดูด ดังนั้นตัวคุณเองค่ะ ต้องสร้างและทำให้ตัวเองเป็นที่ดึงดูด โอเคไหมนะคะ ไปไหนแล้วหาสคงสคริปต์ก่อนแป๊บหนึ่ง โค้ชเอมหามาให้คุณ ห้า วิธีที่จะทำให้เขาคลั่งรักคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ วิธีแรกเลยคือการสร้างเสน่ห์ดึงดูดในเรื่องของ body เรื่องของ body ก็คือในเรื่องของรูปร่าง อันนี้คือ โค้ชจะบอกเลยค่ะว่ามัน มันมี power และมันมีพลังมากๆเลย บางครั้งเราไม่จำเป็นที่จะต้องหน้าตาดีมาก หรือว่าสวยมากเลิศเลอ perfect อะไร แค่วันนี้เรามีรูปร่างที่ดี มี body ที่ดีอ่ะ มันสามารถที่จะดึงดูดผู้คนเข้ามาหาคุณได้เยอะมาก ถ้าคุณไม่เชื่อคุณก็ลองดูค่ะว่าค่ะว่า คนที่มีรูปร่างดี มีโอกาสที่จะ ดึงดูดคนที่ถูกใจมากกว่าการที่เราอะเลือกไม่ค่อยได้ คนที่มีรูปร่างดีเนี่ยหนึ่งมันทำให้คุณสามารถเลือกได้ แล้วการเลือกได้ของคุณนะคะ ยิ่งคุณปั้นตัวเองให้รูปร่างดีเท่าไหร่ ยิ่งเลิศเลอเท่าไหร่ คุณจะยิ่งสามารถที่จะเลือกผู้ชายเกรดระดับสูงได้ อ่ะ อันนี้คือโค้ชพูดก่อนเลยนะ แล้วที่สำคัญคือเวลาที่เรารูปร่างดีปุ๊บ เราจะรู้สึกมีความมั่นใจในการแต่งตัว คุณว่าจริงไหม เวลาที่เรารูปร่างดี เราจะมั่นใจในเรื่องของการแต่งตัว มันส่งผลถึงพลังของความมั่นใจขึ้นมา เวลาที่เรามั่นใจ จำไว้เลยนะ คนมั่นใจทำอะไรก็สำเร็จ เวลาที่เรามั่นใจมันหมายความว่าเรารู้สึกดีกับตัวเอง เมื่อเรารู้สึกดีกับตัวเอง ทุกอย่างมันจะไปตามโฟลว์ของอะไรที่มันเป็นคนของความสำเร็จเลยนะคะ step ถัดไปข้อที่สองค่ะ ค่อยๆแง้มเปิด ใจ ทีละนิดทีละนิดนะคะ ในการที่เราจะคบหาดูใจกับใครสักคนหนึ่งหรือแม้กระทั่งเริ่มต้นความสัมพันธ์มา หลายคนคือตกม้าตายในเรื่องนี้คือ ฉันเปิดไปหมดเลย ฉันให้ไปหมดเลย คือไม่มีอะไรเหลือในตอนสุดท้ายต่อไปเลย คือเขาเรียนรู้จากฉันแค่ครั้งเดียวคือ อ่ะมีแค่นี้เหรอ ไปแล้วอ่ะผู้ชายบางคนคิดแบบนี้ค่ะ ดังนั้นคือเวลาที่คุณอยากจะให้คนติดตาม อยากจะให้คนคลั่งรักตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คุณต้องค่อยๆเปิดทีละนิด ทีละนิด ทีละนิด หมายความว่าเปิดเผยการเป็นตัวคุณ ความสามารถของคุณ ความเก่งของคุณ ความมีเสน่ห์ของคุณ ไม่ใช่ว่าบอกเขาไปตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลย ตั้งแต่ทำความรู้จักกัน ไม่ใช่ค่ะ คุณต้องค่อยๆสร้างมัน สร้างมัน แล้วเขาจะรู้สึกว้าว ว้าว ว้าวกับคุณตลอดเส้นทางนั่นเองนะคะ สเต็ปถัดไปข้อที่สามนะคะ คือให้อิสรภาพเขา ทำในสิ่งที่เขาชอบ เรื่องนี้คือสิ่งที่ โคตรสำคัญเลย ซึ่งมีหลายๆคนที่ทำผิดพลาดมากเรื่องนี้ ทำผิดพลาดมากในเรื่องอะไร หมายความว่าพอเราได้คบกันปุ๊บ เราแบบ ตกลงเป็นแฟนกันปั๊บนะคะ ผู้หญิงจะ เข้าครอบงำเลย เข้าครอบงำคือไม่ให้อะไรนู่นนี่นั่นปุ๊บ ทีเนี้ยคืออย่าหลงดีใจนะว่าเวลาที่เราคบเราเป็นแฟนกันปุ๊บเราจะได้อีก เราจะครอบครองชีวิตของคนคนหนึ่งได้ วันนี้เขาตกลงเป็นแฟนกับคุณ วันต่อไปเขาอาจจะไม่อยากคบกับคุณก็ได้ค่ะ เขาอาจจะเปลี่ยนใจไปคบกับคนอื่นก็ได้ ดังนั้นเราต้องทำความเข้าใจเลยว่าผู้ชายเนี่ยเขามีความต้องการอิสรภาพ เหมือนกับผู้หญิงเรามีโหมดที่เราต้องการทำในสิ่งที่เราชอบอะ เออ โดยที่ไม่ต้องให้เวลาอยู่กับเขามากก็ได้ อันนี้คือผู้หญิงที่กำลังสร้างตัวหรือแม้กระทั่งผู้ชายมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วค่ะ โดยธรรมชาติในสมองของผู้ชายคือที่โค้ชเคยพูดหลายครั้งเนาะ มีต้องการความผูกพัน ต้องการความใกล้ชิด แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเขาต้องการความมีอิสระด้วย อิสระที่จะทำในสิ่งที่เขาชอบ บางคนเขาชอบไปยิมคนเดียวอ่ะ เออ ฉันชอบไปออกกำลังกาย ชอบไปยิม ชอบไปออกกำลังกาย คุณจะไปห้ามว่า เอ้ย เธอไม่ต้องไปด้วยได้ เธอไม่ต้องไปได้ไหมอ่ะ ให้ฉันไปด้วยนู่นนี่นั่น เพราะบางคนเขารู้สึกว่า เฮ้ย มัน มันคือสิ่งที่ฉันชอบอ่ะ มันคือสิ่งที่ฉันต้องการทำแล้วฉันทำแล้วฉันมีความสุขอ่ะ เออ ถ้าแบบเนี้ยคุณก็ให้เขาไปค่ะ แต่ถ้าเราไปห้ามไปจำกัดไปอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง คนเขาจะรู้สึกแบบมันไม่มีความสุข อย่าลืมนะว่าคนบนโลกใบนี้มีเยอะแยะ ไม่ได้มีแค่เราคนเดียว ดังนั้นนะคะ เราต้องมีศิลปะเนาะในการที่เราจะสื่อสารในการที่เราจะคุยกับคน ไม่ว่าจะเป็นคู่รักหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ เพราะว่าความรักต้องทำความเข้าใจก่อนว่าความรักมันมีวันหมดอายุนะจ๊ะ ถ้าเราทำไม่ถูก หรือเราปฏิบัติไม่ถูก มันก็อาจจะหมดอายุจริงๆก็ได้นะคะ <laughs> โอเคไหมนะคะ โอเค สเต็ปถัดไปนะคะคือ ข้อที่สี่เนาะ คุณเองมีพื้นที่ส่วนตัวเพื่อให้เขาได้คิดถึงคุณบ้าง อ่ะ ข้อนี้คือสิ่งสำคัญ ซึ่ง หลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยการที่เราอยู่ใกล้ชิดกับคนที่เรารักตลอดเวลา ตลอดตลอดเลยเนี่ย มันจะทำให้ ทุกอย่างมันอยู่ใน ในอยู่ในสายตาเราตลอด ก็จะบอกเลยค่ะว่าความรักเนี่ย การคิดถึงเนี่ยมันเกิดขึ้น ก็ต่อเมื่ออีกคนคนหนึ่งที่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน มันจะนึกถึงความดีมันจะนึกถึงสิ่งที่เขาทำมันจะนึกถึงว่าเอ้ยตอนมีเขาอยู่เราไม่ค่อยได้ใส่ใจเขามากเลยแต่พอวันหนึ่งที่เขาไม่ได้อยู่อ่ะแล้วเขาหายไปมันไม่ได้เชิงหายไปหรือเขาอาจจะ อยู่ที่อื่นน่ะเออมันทำให้รู้สึกคิดถึงอยากให้เขามาหาอยากให้เขาอยู่ใกล้อันนี้มันคือการเพิ่มความคิดถึงทำให้นึกถึงแล้วคิดถึงช่วงเวลาดีๆของคนคนนั้นแต่ถ้าสมมุติว่าเราใกล้ชิดอยู่ตลอดเวลาเราไม่ได้ปล่อยให้เขามีเวลาคิดถึงเราคุณรู้ไหมว่า มันจะมองว่าสิ่งนั้นอะเป็นสิ่งที่ไม่มีความสำคัญพูดง่ายๆว่าอยู่ใกล้จนมองไม่เห็นกันอะเข้าใจคำนี้ไหมคะอยู่ใกล้จนมองไม่เห็นกันคือมันชินมันชินไปเลยมันไม่ได้รู้สึกว่าคิดถึงไม่ได้รู้สึกว่าเราเป็นคนพิเศษหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นดังนั้นนะคะการที่ เราอะเอาเวลาของเราเนาะเอาเวลาเหมือนข้อเนี้ยที่ที่โค้ชเอมพูดก็คือว่ามีพื้นที่ส่วนตัวที่แบบว่าเอ้ยไปทำในสิ่งที่เราชอบบางคนอาจจะโค้ชเอมขาหนูกำลังที่จะสร้างตัวเองในการทำออนไลน์ในการที่จะทำธุรกิจเออเราเอาเวลาของเราอะไปทำคลิปไป สร้างสิ่งที่เรากำลังจะทำในงานของเราในธุรกิจของเราคือไม่ใช่ว่าจะเอาเวลามาหมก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 อยู่กับเขาอย่างเดียวนะคะเพราะว่าคุณก็ต้องการที่จะเติบโตด้วยเช่นกันดังนั้นคือคุณเอาเวลาส่วนเนี้ยไปพัฒนาตัวเองให้โตขึ้นแล้วที่สำคัญเวลาเขาคิดถึงคุณปุ๊บ แล้วเขามองเห็นคุณมันก้าวไปเรื่อยๆไต่สเต็ปไปเรื่อยๆอ่ะเขาจะรู้สึกมีความภาคภูมิใจในตัวคุณมากขึ้นด้วยเช่นกันค่ะและสุดท้ายข้อที่สี่นะคะโค้ชเชฟต้องเอามาหยิบไว้ข้างหลังเนาะ <laughs> แล้วก็หยิบไปหยิบมานะคะทำให้ผู้ชายเกิดความภาคภูมิใจเออสิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้เขารู้สึกคิดถึงคุณแล้วรู้สึกรักคุณมากขึ้นนะคะ คลั่งรักคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นแหละก็คือเวลาที่ คนเราอะ จำกฎข้อนี้ไว้เลยเวลาที่เราอยู่กับใครก็แล้วแต่ที่เรารู้สึกว่าคนที่เราอยู่ด้วยแล้วอะ ทำให้เราเกิดความรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองหรือพูดง่ายๆว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กันและกันน่ะเขาจะอยากมีคนคนนั้นอยู่เคียงข้างแต่ถ้าสมมุติว่าเฮ้ยอยู่แล้วคือ นอกจากจะทำให้หมดพลังแล้วยังไม่ช่วยอะไรลักษณะแบบนี้คนเขาจะคิดทบทวนกับตัวเองว่าเออดีแล้วแหละที่ ฉันไม่ต้องทนอยู่ตรงนี้อีกต่อไปเห็นไหมคะต่างกันไหมดังนั้นเราต้องรู้นะว่าจะทำให้ผู้ชายเกิดมีความภาคภูมิใจยังไงอย่างเช่นในเรื่องของคำชมอ่ะโค้ชเอมเคยทำคลิปไปแล้วเนาะเราสามารถที่จะไปดูย้อนหลังได้ค่ะในเนื้อหาที่ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ถ้าคุณดูทุกคลิปที่โค้ชเอมทำไปนะ โค้ชพูดเลยว่า คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักมากยิ่งขึ้น คุณจะเป็นคนที่เริ่มมีเป้าหมายในมุมมองในชีวิตมากขึ้นนะคะ สิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆเลย อ่ะและทีนี้นะคะสำหรับคนที่อยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักนะ โค้ชมีหินหยกนะคะ หินหยกมงคลที่ใช้ดึงดูดในเรื่องของรักแท้ มันจะทำให้เราได้เจอคนที่เราเขียนใน Master List อะ ที่เราต้องการที่เราปรารถนาจะเจอคนที่ใช่ค่ะทำให้เราประสบความสำเร็จ แล้วที่สำคัญถ้าใครไม่รู้ว่าโค้ชขาเขียน Master List ยังไง เมื่อคุณบูชาหินหยกมงคลไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเส้นของความรัก หรือเป็นเส้นในเรื่องของการเงินนะ คุณจะ เข้าไปดูในกลุ่มปิดได้ เพราะกลุ่มปิดนั้นโค้ชเชมจะเขียน เอ่อ เป็นตัวอย่างนะคะของคล้ายๆ mini master list ที่ไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่ขนาดไม่สมบูรณ์แบบ มันจะสามารถโปรแกรมเข้าไปในจิตใต้สำนึกของคุณได้ ร่วมกับการสอนอธิษฐานจิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงิน หรือในเรื่องของความรักน้องสีเขียวนี่จะเป็นในเรื่องของการเงินนะคะ ซึ่งถ้าใครอยากได้ผู้แบบสายเปย์เออ แล้วก็ความรักด้วยคุณต้องบูชาไปทั้งสองอันนะคะ ดังนั้นถ้าใครสนใจปุ๊บสามารถติดต่อแล้วส่งข้อความทักโค้ชเอมได้เลย โค้ชเอมขอบคุณทุกคนที่สนับสนุน สวัสดีค่ะ